COVID-19 ป้องกันได้แค่อยู่ห่างกัน ด้วย Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม แล้ว Social Distancing คืออะไร การรักษาระยะห่างคือการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเราเองกับคนอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร เลี่ยงการไปอยู่ในคนหมู่มากเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อลง และยังป้องกันตัวเราเองจากการติดเชื้อไวรัสอีกด้วยนะ แล้ว Social Distancing ทำยังไงล่ะ ไปดูกันเลย เริ่มจากอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แต่ยังสามารถ work from home ทำงานได้ตามปกติ เป็นอะไรที่แปลกใหม่อะนะ ทำความสะอาดบ้านลดการสะสมเชื้อโรค แถมยังทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้นอีกด้วย แยกของใช้ส่วนตัวจากคนในบ้าน ทำคอลเลกชันส่วนตัวซะเลย กินอาหารปรุงสุก แยกอาหารเป็นชุดๆสำหรับกินคนเดียว มีช้อนส่วนตัว ล้างมือก่อนและหลังกินข้าว หากเป็นอาหารสำเร็จรูปควรอุ่นทุกครั้งก่อนกิน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ดูแลความสะอาดร่างกาย หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ 7 ขั้นตอนอย่างน้อย 20 วินาที ทำความสะอาดห้องส้วมทุกครั้งหลังใช้ หากมีอาการเจ็บป่วย มีไข้ ไอ จาม ให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วรีบไปพบแพทย์ทันที เท่านี้เราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย Social Distancing ห่างกันนิดชีวิตปลอดภัย ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำนี้ทั้งในสถานการณ์ปกติและในภาวะวิกฤต อย่าลืมนะครับ ควรทำเป็นประจำและทำอย่างต่อเนื่อง เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มได้ที่มือของเราเอง Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรค
วิธีเลือกสวมทิ้งหน้ากากอนามัย รู้หรือไม่ว่าหน้ากากแบบผ้าและหน้ากากอนามัยแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ต่างกันตรงไหน หากคุณเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงแล้วล่ะก็ แนะนำให้ใช้หน้ากากผ้า เวลาที่ต้องไปอยู่ในกลุ่มคนหนาแน่น หรือต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วย เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันฝุ่นทั่วไปแล้ว ยังนำมาซักให้สะอาดแล้วใช้ซ้ำได้อีก ช่วยประหยัดงบประมาณ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลน และยังช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดจากการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วได้อีกด้วย ส่วนหน้ากากอนามัยแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายสู่ผู้อื่น แล้วเราจะเลือกหน้ากากอนามัยอย่างไรดีล่ะ หน้ากากอนามัยไม่มีกลิ่นผิดปกติ ไม่เปรอะเปื้อนและไม่มีตำหนิ ลองคิดภาพหน้ากากอนามัยมีกลิ่นตุๆดูสิ ไม่ไหวละ ต้องสามารถคลุมจมูกและปากได้สนิท ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป สายคล้องหูต้องไม่ฉีกขาด และต้องไม่มีส่วนใดหลุดออกจากหน้ากาก แน่นกระชับ และต้องไม่หลุดออกง่ายขณะใช้ วิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง คุณเคยใช้หน้ากากอนามัยแบบไหนกันบ้าง แบบนี้ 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 หรือแบบนี้ มันผิดทั้งหมดนั่นแหละ การใส่หน้ากากอนามัยต้องหันด้านนุ่มๆ ที่ทำหน้าที่ดูดซับน้ำไว้ด้านใน เพื่อดูดซับเหงื่อ น้ำมูก น้ำลาย จากการไอจาม และหันด้านมันที่เป็นสีๆไว้ด้านนอก เพื่อป้องกันการซึมจากของเหลวจากภายนอก ให้ขดลวดอยู่ด้านบนจมูก แล้วบีบให้แน่น กระชับ ส่วนหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ก็ต้องนำไปกำจัดให้ถูกวิธีนะคะ สำหรับคนทั่วไป ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด หากเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล ต้องทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ ที่มีสัญลักษณ์แสดงให้เห็นชัดเจน แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง ทั้งก่อนใส่และหลังทิ้งหน้ากากอนามัย เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนนะคะ ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำนี้ทั้งในสถานการณ์ปกติและในภาวะวิกฤต อย่าลืมนะคะ ควรทำเป็นประจำและทำอย่างต่อเนื่อง เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มได้ที่มือของเราเอง Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรค
รู้หรือไม่ว่าการล้างมือช่วยให้คุณมีสุขอนามัยที่ดีได้ เพราะว่าเราใช้มือสัมผัสหยิบจับสิ่งของ จึงไม่แปลกที่จะมีสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆติดอยู่ที่มือของเราตลอดเวลา และยังมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายเวลาเราหยิบจับอาหารหรือสัมผัสกับร่างกาย น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เราป้องกันได้ด้วยวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอน การล้างมือต้องล้างด้วยสบู่และน้ำนานอย่างน้อย 20 วินาที โดยขั้นตอนที่ 1 ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ถูหลังมือและซอกนิ้วทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 3 ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้วทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 4 ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือสลับกันทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 5 ถูบริเวณหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ โดยการกำแล้วหมุนแบบนี้ ขั้นตอนที่ 6 ใช้ปลายนิ้วมือถูลงบนฝ่ามือ จะกระจี้ดีใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบๆข้อมือ จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด เท่านี้มือของเราก็จะเป็นมือที่สะอาดปลอดภัยห่างไกลโรคแล้วล่ะครับ ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำนี้ทั้งในสถานการณ์ปกติและในภาวะวิกฤต อย่าลืมนะครับ ควรทำเป็นประจำและทำอย่างต่อเนื่อง เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มได้ที่มือของเราเอง Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรค
คลีน อยู่บ้านอย่างไร ปลอดภัย ห่างไกล COVID -19 รู้หรือไม่ว่าแค่อยู่บ้านก็ช่วยให้ประเทศไทยพ้นจากภาวะวิกฤตของโรค COVID -19 ได้แล้ว โห จริงดิ เพราะถ้าทุกคนอยู่บ้าน เชื้อโรคก็จะแพร่ได้น้อยลง เมื่อคนป่วยน้อย การรักษาก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็แน่ละ เชื้อโรคมันเดินมาเคาะประตูบ้านเองไม่ได้นี่นะ แล้วใครบ้างล่ะที่ต้องกักตัวอยู่บ้าน ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ป่วย COVID -19 เป็นผู้ที่ไปทำกิจกรรมในพื้นที่เสี่ยง หรือกลับจากต่างประเทศ หรือผู้ที่มีอาการป่วย ไอ จาม น้ำมูกไหล หรือมีความน่าจะเป็นว่าจะป่วยเป็นโรค COVID -19 ควรกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน เพื่อสังเกตอาการและลดการแพร่เชื้อแก่ผู้อื่น แล้วตอนกักตัวต้องทำอะไรบ้าง ขณะกักตัวต้องวัดไข้ทุกวันหากมีไข้สูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส และยังมีอาการไอ เจ็บคอ จาม น้ำมูกไหล หอบเหนื่อย รีบใส่หน้ากากอนามัยแล้วไปพบแพทย์ทันที ดูแลสุขอนามัยของตัวเองโดยการล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ หากไอหรือจามต้องใช้กระดาษทิชชู่ปิดปาก ปิดจมูกทุกครั้ง ใช้ชีวิตตามหลัก Social Distancing อยู่บ้านงดไปทำกิจกรรมในที่คนเยอะๆ เว้นระยะห่างจากคนอื่นๆ 2 เมตร แต่ยังพูดคุยกันได้ตามปกตินะ วิดีโอคอลคุยกันก็แปลกใหม่ดี ลองดูสิ ทำงานแบบ work from home อย่าดูหนังเพลินจนลืมทำงานล่ะ กินข้าวชิวๆแบบส่วนตัวไม่รวมกับผู้อื่น แล้วล้างทำความสะอาด ผึ่งแดดให้แห้งทุกครั้ง แยกห้องนอน แยกห้องน้ำ แยกของใช้ส่วนตัวไม่ปะปนกัน ติดชื่อทำคอลเลกชันส่วนตัวเก๋ๆก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นบ้านที่ต้องใช้ส้วมเดียวกัน ต้องหมั่นทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้นะคะ หากจำเป็นต้องพบปะกับคนอื่นจริงๆ ให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง และใช้เวลาให้สั้นที่สุด แล้วก็อย่าลืมแยกขยะ ใส่ถุง และผูกให้มิดชิด แล้วนำไปทิ้งทุกวันนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย 14 วันนี้ ถือซะว่าได้โอกาสพักผ่อน ดูหนัง ฟังเพลง หัดทำอาหาร ออกกำลังกาย และได้ช่วยชาติไปในตัว ร่วมกันปฏิบัติตามข้อแนะนำนี้ ทั้งในสถานการณ์ปกติและในภาวะวิกฤต อย่าลืมนะคะ ควรทำเป็นประจำและทำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มได้ที่มือของเรา Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรค